สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยในนัดชิงชนะเลิศศึก AFF U ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันฟุตบอลรายการ AFF U ยี่สิบสาม Championship สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามมรดกเตโช ประเทศกัมพูชา ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยในนัดชิงชนะเลิศ ศึก AFF U ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า แฟนบอลทั่วประเทศตั้งตารอชมการเอาชนะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ในรายการนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แข่งขันด้วยสปิริต และนำชัยชนะมาสู่ประเทศชาติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ความสามัคคีคือพลังที่แข็งแกร่ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชัยชนะที่เกิดจากความศรัทธาของทีมชุดปัจจุบัน แต่ทีมไทยนั้นแตกต่างจากติมอร์ ผมรู้สึกเป็นกังวลกับสถานการณ์ปัจจุบัน แม้ว่าผมจะยังหวังเสมอว่าเวียดนามจะชนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะทำให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ทั้งทีมร่วมกันนำความสุขมาฝากแฟนๆชาวเวียดนามนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากเวียดนามเอาชนะได้อีกครั้ง คนไทยก็จะชูคอได้น้อยลง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สมกับเป็นฟุตบอลระดับหมู่บ้านอย่างแท้จริง สองวันแข่งหนึ่งนัด มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามสู้ๆ แค่ต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตู จะเตะในวันพรุ่งนี้แล้ว แต่ยังคงได้รับบาดเจ็บมากเกินไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยมีผู้เล่นที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าพวกเขาจะใช้ชุดผู้เล่น ยู สิบเก้า แต่ก็ยังคงแตกต่างจากทีมที่เหลือ สมาชิกในเวียดนามตอนนี้เหลือน้อยมาก และสูญเสียพละกำลังมากเกินไป มันคือข้อเสียเปรียบอย่างมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หกวันแข่งสามนัด มันหนักเกินไปสำหรับเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้นักเตะมีสุขภาพที่แข็งแรง และนำชัยชนะกลับมาสู่เวียดนามบ้านเกิด ผู้เล่นทุกคนสู้ๆนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ผู้เล่นชุดที่แข่งขันในนัดชิงชนะเลิศ ยังไม่ใช่ชุดผู้เล่นที่ full team นะทุกคน ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอให้นักเตะทุกคนเอาชนะอุปสรรคและร่วมใจกันเอาชนะทีมไทยในนัดชิงชนะเลิศ เวียดนามจะชนะและเวียดนามจะเป็นแชมป์ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้นักเตะทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวสั้นๆว่า เวียดนามจะเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในหัวใจของแฟนๆ ทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม ถือว่าได้เป็นแชมป์แล้ว ชัยชนะเหนือติมอร์เลสเต คือนัดที่ไม่เหมือนใครในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล แฟนฟุตบอลทั่วโลกถึงกับต้องคารวะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขอให้พวกคุณทุกคนหายจากอาการป่วยและอาการบาดเจ็บทั้งหมด แม้ว่าพวกคุณจะได้รับผลกระทบจากโควิด แต่ก็ขอให้ทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนามโชคดี และต่อสู้อย่างขาวสะอาดในนัดชิงชนะเลิศ เวียดนามจะเป็นแชมป์ คอมเมนต์ท่านมาครับ อย่างน้อยก็น่าจะได้พักสักสี่วันนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาตั้งคำถามว่า พวกเราจะสามารถเอาชนะได้เหมือนกับรอบแบ่งกลุ่มหรือไม่ มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามสู้ๆ ว่าแต่ทำไมตารางการแข่งขันมันถึงได้แน่นขนาดนี้เนี่ย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เชื่อมั่นในตัวโค้ชและผู้เล่นอย่างมาก พยายามเข้าหน้าเด็กๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้ทุกคนในทีมโชคดีนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เล่นได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูฟุตบอลและเห็นว่า มีนักเตะเหลือ สิบสาม คน เอาผู้รักษาประตูมาเล่นเป็นกองหน้า เสริมตัวผู้เล่นไปสองครั้ง นักเตะหลายคนเพิ่งจะเดินทางมาถึงโดยที่ยังไม่ได้พักผ่อน ต้องปลดปล่อยพลังมากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเรื่องราวเหล่านี้ ขอให้เล่นต่อไปนะ ในนัดชิงชนะเลิศ มันไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือ สปิริตที่มอบให้กับแฟนๆ พวกคุณคู่ควรกับตำแหน่งแชมป์ ขอบคุณนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ขาดตัวผู้เล่น เอาผู้รักษาประตูมาเล่นเป็นกองหน้า ไม่ค่อยได้เห็นกันนะแบบนี้ ยินดีกับทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนามด้วยนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่รู้ว่าพวกคุณจะมีพละกำลังเพียงพอที่จะต่อสู้กับทีมไทยอยู่อีกหรือไม่ รักพวกคุณทุกคนนะ มุมมองท่านต่อมาครับ หวังว่าผู้เล่นของพวกเราจะเอาชนะอุปสรรคทั้งมวลได้ สู้อย่างเต็มที่เพื่อเอาชัยชนะกลับมาสู่ประเทศชาติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากเวียดนามไม่มีผู้เล่นเพียงพอในนัดชิงชนะเลิศ มันเป็นการยากที่จะเอาชนะทีมไทย ผมหวังว่าผู้เล่นเวียดนามจะหายกลับมาไวๆ เพื่อให้มีผู้เล่นเพียงพอที่จะพบกับทีมไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่าพวกคุณจะได้กินต้มยำหม้อไฟไทยที่แสนอร่อยนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า หวังว่าพวกคุณทุกคนจะหายป่วยไวๆ เพื่อมากินต้มยำหม้อไฟไทยที่แซ่บเผ็ดร้อน คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันภาวนาให้เด็กๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะต่อสู้ในนัดชิงชนะเลิศได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่านักเตะตัวหลักจะหายป่วยจากโควิด เพื่อมาต่อสู้กับทีมไทย มุมมองท่านต่อมาครับ หวังว่าทีมเวียดนามจะคว้าถ้วยแชมป์และนำมันกลับบ้าน เวียดนาม หนึ่งศูนย์ ไทยแลนด์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ศึกครั้งนี้มันยากมาก พละกำลังมีน้อย ขาดแคลนตัวผู้เล่น ชนะก็ดี แต่แพ้ก็ไม่เป็นไร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้นักรบทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผมหวังว่าผู้เล่นที่ติดโควิดในนัดแรก จะหายกลับมาทันในนัดที่พบกับทีมไทยนะ มิฉะนั้นแล้ว ผมเกรงว่าจะมีผู้เล่นไม่เพียงพอ คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าจะไม่มีผู้เล่นติดโควิดเพิ่มขึ้นอีกนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เย็นนี้กินหม้อไฟไทยอร่อยมาก มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าจดจำของฟุตบอลเวียดนาม เอาผู้รักษาประตูมาเป็นกองหน้า <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สู้ๆนะเด็กๆ ความภูมิใจใหม่ของฟุตบอลเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม จงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะทีมไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า การเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศในสถานการณ์เช่นนี้ ก็ถือว่าได้เป็นแชมป์แล้ว ไม่ต้องไปสนใจนัดต่อไป คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่รู้ว่าพวกคุณจะมีแรงเพียงพอที่จะแข่งขันกับทีมไทยหรือเปล่านะ ได้พักแค่สองวัน พวกคุณต้องออกแรงอย่างมากเพื่อที่จะเอาชนะ หวังว่าพวกคุณจะประสบความสำเร็จนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ใครเป็นคนจัดตารางแข่งขันแบบนี้เนี่ย ไม่วางแผนให้พวกเราได้พักบ้างเลยเหรอ ให้แข่งขันสองวันหนึ่งเกม และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ เวียดนามจะได้เป็นแชมป์เพราะว่าสวมชุดสีขาว
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยในนัดชิงชนะเลิศศึก AFFU ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ